ไปถึงนะคะผู้ที่จะนำสู่การปฏิรูปด้วยนะคะอย่างกกตนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะขององค์กรอิสระ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งองค์กรนะคะก็คือปปช
ใช่ครับ ครับ ครับเนี่ยเป็นปัญหานะครับเพราะว่า
นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ หลักฐานพยานนะคะครบถ้วนรอบด้านหรือไม่อย่างไร อย่างกกตคุณหมอก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะภาพที่เมื่อสักครู่นี้นำมาชมเนี่ยอยู่ในสำนวนประกอบคำพิจารณาที่ส่งไปให้ศาลหรือเปล่านะคะ
ทีนี้
หรือคดีของปปชเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวนะคะขอพยานก่อนหน้านี้ขอไป11ได้มา3อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือพยานไม่มีความครบถ้วน และจะนำไปสู่การวินิจฉัยหรือว่าการพิพากษาที่ถูกต้องได้มากน้อยแค่ไหน
คือเรื่องจำนำข้าวเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องที่ยาวมาก
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยขณะนี้เหลือเวลาเพียงประมาณ
10 นาที
10 นาที
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจะพูดให้ครบถ้วนเนี่ยเห็นจะไม่ได้
อาจจะต้องมีต่อภาค 2นะคะ
นะฮะแต่ว่าผม ก็เลยอยากจะเอาเรื่องสำคัญสำคัญมากราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านก่อน
ค่ะ
ก็คือเอางี้ก่อนนะฮะข้อแรกนี่นะครับผมสงสัยฮะ
ค่ะ
ว่าทำไมจึงเลือกปฏิบัติระหว่าง นะครับระหว่างรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อ๋ออันนี้คือประเด็นแรกก่อนเลยนะคะ
แล้วก็ กับ
ในยุคนั้นที่มีการ
รัฐบาล ยิ่งลักษณ์
ประกันราคา ถูกไหมคะ
รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะฮะเพราะว่า
ค่ะ
มีคนเขายื่นเรื่องให้กับ ทางปปชไปพิจารณานะฮะ
ปปช ค่ะ
4 ปีกว่าแล้วนะครับไม่เห็นมีอะไรคืบหน้า
ก็ยังไม่มีความคืบหน้า
แต่ของยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ปรากฏว่าประมาณ21 วันนะ
ใช่ค่ะ
ก็มีความคืบหน้ามาเลยว่ายิ่งลักษณ์ผิดจริงแล้วก็ว่าไปเลยแล้วส่งไปยังอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยข้อแรกเนี่ยเรื่องเวลาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้ว
ค่ะ
ว่าทำไมของอภิสิทธิ์นี่คุณใช้เวลาตั้ง4
รัฐบาลอภิสิทธิ์
ปีนะแล้วเขาอธิบายบอกว่าสำนวนเนี่ยน้ำท่วม
ค่ะ ใช่
น้ำลอยไปหมดซึ่งตอนหลังก็จับได้คาหนังคาเขาว่าไม่จริง
ค่ะ ใช่
สำนวนมันยังปรากฏอยู่เพราะฉะนั้นนี่ข้อต่อมาก็คือว่าทนายความของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะคุณนร
นะ ขอให้ปปช.ซักถามเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
นะตอนแรกก็16 คนก็ปฏิเสธต่อมาลดเหลือ11
ค่ะ
คนก็ปฏิเสธอีกนะต่อมาลดเหลือ8
ค่ะ
คนก็ปฏิเสธอีก
อืม
คือต้องกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าหลักการของปปช.นี่ที่เขาเอามาฟ้องนายกยิ่งลักษณ์หรือสรุปว่านายกยิ่งลักษณ์ผิดนี่นะครับ
ค่ะ
ก็คือมาจากคณะกรรมการปิด บัญชี นะของโครงการจำนำข้าว
ค่ะ
ซึ่งคณะกรรมการท่านนี้เนี่ยมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยซึ่งอยู่ในกระทรวงการคลังนะฮะ
ค่ะ
คือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังซึ่งท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องการให้ปปช.เนี่ยฟัง นะคนคนนี้ก่อนที่ไปสรุปเนี่ยเขาก็ปฏิเสธนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วข้อต่อมาก็คือว่าเอาเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปชี้แจงให้ปปช.ทราบว่าไอ้นี่เป็นนโยบายและเป็นข้อบังคับนะในรัฐธรรมนูญปี 50 ด้วยบังคับให้ยิ่งลักษณ์ต้องทำเพราะยิ่งลักษณ์นี่ไปยกเลิกไม่ได้เขาก็ไม่รับฟังแล้วเขาก็ยื่นเรื่องไปยังปปช.ไปยื่นเรื่องไปยังอัยการเลยเขาสรุปว่าผิดนะฮะปปช.สรุปว่ายิ่งลักษณ์ผิด
ค่ะ ค่ะ
ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการเลย นะครับแล้วยื่นไปยังอัยการสูงสุดและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอัยการสูงสุดเนี่ยจะนะฮะลงความเห็นสั่งฟ้อง
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเนี่ยนะฮะที่จริงก่อนหน้าที่ยื่นไปยัง อัยการสูงสุดนะฮะ
อัยการค่ะ
ทนายความของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยก็เอาประเด็นเนี่ย ไปยื่นปปช.ก่อนว่าน่าจะพิจารณาประเด็นนี้เพิ่มเติม
อ๋อ
ไม่ยอมพิจารณา
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เวลาเขาไปยื่นต่ออัยการสูงสุดแล้วเนี่ยฮะ ทนายยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ไปยื่นต่ออัยการสูงสุดให้พิจารณาประเด็นต่างๆเหล่านี้ด้วย
ยื่นทั้งสองฝ่ายเลย
ใช่ฮะเพราะว่าเรื่องมันเลื่อนมาจากปปช.ไปหาอัยการสูงสุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะเขาก็ไปยื่นที่อัยการสูงสุดทีนี้ผมมีรายละเอียดซึ่งเป็นรายละเอียดที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมก่อนแต่ว่าอัยการสูงสุดเขาบอกว่าเนื่องจากหลังจากที่ปปช.ส่งมามีเวลา30วัน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นประเด็นที่ทนายยิ่งลักษณ์เนี่ยยื่นมามีเวลาไม่พอ
อืม
แต่เขาจะเก็บไว้เป็นประเด็นในการพิจารณาแต่เขาเก็บไว้เป็นประเด็นในการที่จะต่อสู้คดี ซึ่งก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นประเด็นที่มีเหตุมีผลและน่าจะโต้แย้งไม่ได้ไม่ทราบทีมงานพร้อมไหมฮะมีประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงระหว่างหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงต่อโครงการรับจำนำข้าวและอนุกรรมการปิดบัญชีนะครับมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องค่าเสื่อมของคุณภาพข้าวท่านผู้ชมครับ
ค่ะ อืม
เอาเรื่องค่าเสื่อมก่อนนะ
ค่ะค่ะ
ต่างกันมหาศาลเลยต่อไปเลยครับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์คิดค่าเสื่อมคุณภาพแต่ละปีเนี่ย 0.1 ฮะ แต่อนุกรรมการปิดบัญชีที่ผมกราบเรียนแล้วนะครับ
อ่า ค่ะ
อนุกรรมการปิดบัญชีคิดค่าเสื่อม
โอ้
20% อ้าว
ยมันถีบขึ้นไปขนาดนั้นคะเนี่ย
20% ครับ200 เท่าฮะโดยอย่างนี้มันก็ตายสิครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ตายเลยเห็นไหมซึ่งหลายฝ่ายทักท้วงว่าเป็นการคิดค่าเสื่อมที่ไม่เป็นไปตามหลักสากลเห็นไหมฮะเพราะทนายของยิ่งลักษณ์นี่ที่ไปยื่นต่อปปช.ก็ดีหรือยื่นต่ออัยการสูงสุดก็ดีมีเหตุมีผลต่อมานะฮะการคำนวณค่าเสียหายและตัวเลขนะฮะและตัวเลขข้าวในสต็อกเนี่ยของที่อคสและอตกนะซึ่งยืนยันว่ายังมีข้าวอยู่
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2,977,000 ตันอยู่ในสต็อกนี่นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยผมขออนุญาตที่จะทวงถามหานะฮะท่านวิชามหาคุณเรียกท่านเลยนะครับท่านปปช.ท่านบอกว่าข้าวเนี่ยหายไป2ล้านตันหรือ3ล้านตันเนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ใช่
ท่านกรุณาออกมาบอกหน่อยว่าหลักฐานที่ท่านบอกว่าข้าวหายอยู่ที่ไหนเพราะเรามีหลักฐานว่าทางคสช.เนี่ยไปตรวจ
อืม ค่ะ
โกดังข้าวนี่นะครับ
อืม
80% ยังอยู่ครบฮะและเสียหายนี่ไม่ถึง
ค่ะ
20% หรือไม่ถึง 10% ที่ซ้ำไปฮะอนุกรรมการปิดบัญชีไม่นำมาลงไว้ในจำนวนสต็อกข้าวที่เหลือคือชี้ว่าเป็นข้าวที่หายไปเลยอ่ะมันไม่ได้หายนะ
อืม ค่ะ
อยู่ๆคุณเอาข้าว3ล้านตันโยนทะเลไปแล้วบอกว่าก็เลยขาดทุนก็เลยเป็นที่มาของตัวเลขขาดทุน300,000 ล้านบ้างละ
อ่าใช่ใช่
400,000 ล้านบ้างละ 500,000 ล้านบ้างละ600,000 ล้านบ้างละบางคนว่าไปถึง700,000
ค่ะ
ล้านต่อไปเลยนะครับเนี่ยคือ ทนายของท่านยิ่งลักษณ์นะฮะ ยื่นต่ออัยการสูงสุดนะฮะปปช.พิจารณาข้อกล่าวหาบนความจริงที่ไม่ถูกต้องข้อเท็จจริงที่ไม่ถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
คณะทำงานตามคำสั่งคสช.ได้ตรวจสอบนี่ทนายยิ่งลักษณ์บอกนะ
ค่ะ
ปริมาณและคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐแล้วนะต่อไปเลยนะครับแล้วก็ตรวจสอบปริมาณข้าวซ้ำเป็นครั้งที่2ด้วยนะคือไม่เพียงแต่ตรวจสอบครั้งเดียวซ้ำ 2-3 ครั้งเลยนะ
อ่าค่ะ
พบว่าข้าวดีและถูกต้อง 80% แปลว่าไม่ได้หายนะฮะเพราะที่บอกว่า3ล้านตันที่หายนี่ผมอยากจะถามคุณวิชาหน่อย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ว่าหลักฐานอยู่ที่ไหนซึ่งอัยการสูงสุดก็ถามคำถามเดียวกับผมนะซึ่งถ้าเดี๋ยวมีเวลานะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเวลาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนอีก10%เป็นข้าวที่มีคุณภาพที่ไม่ตรงกับบัญชีที่แจ้งไว้ที่เหลืออยู่ในระหว่างการตรวจสอบ
ค่ะ
นะครับต่อไปเลยครับข้อมูลชี้เห็นว่าถ้าปปช.รับฟังนะ ของท่านยิ่งลักษณ์นี่นะ
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ชี้มูลความผิดก็ได้นี่ท่านเร่งมากเลยแล้วปฏิเสธหมดก็บอกว่าเนี่ยหาว่ายิ่งลักษณ์นี่เตะถ่วงก็ทำไมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตั้ง4
อืม ใช่ ค่ะ
ปี 5 ปีเนี่ย
ค่ะ
นะ ทางทนายยิ่งลักษณ์ก็เห็นว่าปปช.รีบชี้มูลเนี่ยทั้งที่การทุจริตที่ไม่เกิดต่อไปเลยนะครับเวลาเราเหลือน้อยแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะอ่าน
ค่ะ
คำวินิจฉัยของทางอัยการสูงสุดเนี่ยเพื่อประกอบการพิจารณาเผื่อว่าวันจันทร์เนี่ยเราจะได้ไปลงรายละเอียดกันอีกทีนะฮะ
ค่ะ
การทุจริตยังไม่เกิดเลยแต่กล่าวหาว่าอดีตนายกละเว้นซึ่งต้องการชี้ ทางเราเห็นต่างคือหมายว่าทนายของยิ่งลักษณ์เห็นต่างว่าละเว้นตรงไหน่ต้องการร้องขอความเป็นธรรมจากอัยการสูงสุดมีให้สอบพยานอีก50
ใช
ปากต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คดีนี้เนี่ยทางทนายของท่านนายกนี่บอกว่ามันเป็นคดีอาญาถ้าไม่เสื่อมเสียสิทธิและเสรีภาพจึงหวังให้กระบวนการยุติธรรมทุกส่วนเนี่ยนะฮะพิจารณาสำนวนโดยละเอียดนะฮะต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือ ต่อไปเลยนะครับ อย่ามองว่าการยื่นขอพยานอีก50 ปากเป็นการยื้อเวลา นะฮะต่อไปเลยครับเพราะว่าผู้ถูกกล่าวหาต้องได้รับความคุ้มครองขั้นพื้นฐานที่กฎหมายรับรองว่าควรได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบไม่ควรจะรวบรัด
อืม
และไม่ควรจะไปบอกว่า ระยะเวลาน้อยมันน้อยยังไงของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณยังไม่ได้ชี้อะไรเลยอ่ะ
ค่ะ
คราวนี้ในวันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานไม่ใช่วันนี้สิครับเมื่อวาน นะครับ
ที่หลายคนก็ลุ้นกันว่าศาลขออภัยอัยการสูงสุดจะออกมาสั่งฟ้องหรือไม่อย่างไรนะคะ
ท่านก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะท่านขอตั้งคณะกรรมการร่วม นะก็ท่านได้เสนอความคิดเห็นไปยัง คุณตระกูลวินัยภาคนะฮะผมเอาข้อความมาจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดต้องขอบพระคุณหนังสือพิมพ์ข่าวสดอย่างสูงนะฮะพิจารณาเซ็นคำสั่งเมื่อวันที่3
ค่ะ
กันยาว่าสำนวนของปปช.มีประเด็นไม่สมบูรณ์ เห็นไหมฮะปปช.คุณสำนึกไหมคุณอายไหม
อืม ค่ะ
คุณอายไหมครับว่าคุณทำเนี่ยไม่สมบูรณ์เนี่ยคุณอายไหม
ค่ะ
แล้วยังโต้แย้งนะวันนี้ยังโต้แย้งนะอย่างน้อย
ค่ะ
4-5 ประเด็น ที่ทนายความของยิ่งลักษณ์นี่เขา
ค่ะ
ถามอ่ะคุณคิดค่าเสื่อม
ค่ะ
20% เนี่ย นะทางสากลเขาคิด
อืม
0.1% เนี่ย
ค่ะ
และข้าว3 ล้านตันที่บอกว่าหายเนี่ยคุณพิสูจน์หน่อยสิ
อืมแล้ว
และนี่ที่จริงอัยการนี่เขาบอกแบบเดียวกันเลยนะ
ค่ะ
มีประเด็นไม่สมบูรณ์หนึ่ง ควรรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนว่านายกมีอำนาจยับยั้งโครงการที่เป็นนโยบายของรัฐบาลและแถลงต่อรัฐสภาหรือไม่เห็นไหมฮะรัฐธรรมนูญบอกชัดเลยนะฮะว่าคุณต้องทำตามแนวนโยบายแห่งรัฐมีหมวดหนึ่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อมาต้องทำตามสิ่งที่แถลงนโยบายไว้ในรัฐสภาไม่แถลงแล้วไม่ทำไม่ได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่เขาเลยต้องการที่จะถามมาว่าคุณเอาอะไรมา
อืม
กล่าวหายิ่งลักษณ์เพราะเขาแถลงในรัฐสภาต้องทำตามเนี่ยแถลงว่านโยบายจำนำข้าวทุกเม็ด
รัฐสภาค่ะ
15,000 บาทเขาต้องทำฮะถ้าเขาไม่ทำเขาตายเลย
ใช่ ถ้าไม่ทำนายกก็ผิดอีกค่ะ
ผิดรัฐธรรมนูญเลยนะฮะอันนี้เป็นกบฏเลยนะ
ใช่ ค่ะ
คุณต้องหาคำกล่าวอ้างมาพนักงานอัยการสูงสุดนี่ท้วงกลับไปฮะ
ค่ะ
ปปช.อายไหมครับอายไหมครับปปช.อายไหมครับอายไหมครับข้อ2แปลว่าสิ่งที่คุณ สำนวนที่คุณยื่นไปยัง อัยการไม่มีคำอธิบายเรื่องนี้
อัยการสูงสุดค่ะ อืม
ข้อที่2นะครับผมอ่านให้ครบก่อนแล้วกันนะครับส่วนการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ควรรวบรวมพยานหลักฐานให้สมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
แปลว่าส่งมายังไม่สมบูรณ์
ใช
เห็น่นะฮะว่าโครงการรับจำนำข้าวหลังจากที่ถูกท้วงติงจากปปช.และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ตรวจสอบป้องกันการทุจริตหรือไม่อย่างไรและผลการตรวจสอบอย่างไรแปลว่าปปช.ไม่ได้ส่งเรื่องนี้หรือส่งไม่ครบถ้วน
อืม
ทำงานแบบรีบๆลวกๆหรือเปล่าครับไม่ครบถ้วนหรือเปล่าครับ
มันจะเป็นสุกเอาเผากินเหมือนก่อนหน้านี้ที่สารพินเคยบอกหรือเปล่า
หรือเปล่าครับ ก็อย่าลืมนะศาลรัฐธรรมนูญเคยพูดครั้งหนึ่งเห็นไหมวินิจ่ฉัยกรณีของการยุบพรรค
ใช ค่ะ ของคุณสมัคร
เห็นไหมฮะของคุณสมัครด้วยนะครับแล้วข้อต่อมาข้อสุดท้ายนะครับเนื่องจากเวลาของเราหมดใกล้เต็มแก่แล้วเราขอเอาการบ้านเรื่องนี้ไปพูดต่อวันจันทร์แต่ขอให้พูดจบเรื่องนี้ก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อ3เห็นว่าควรไต่สวนพยานเพิ่มเติมว่าโครงการรับจำนำข้าวพบการทุจริต ในขั้นตอนใดและอย่างไรคือปปช.เขาสรุปว่า ทุจริตทุกขั้นตอนไอ้นี่ถามมาเลยว่าขั้นตอนไหนทุจริตและทุจริตอย่างไร
ใช่ ฮะ
อายไหมฮะปปช.อายไหมครับผมถามปปช.นะอายไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่อัยการสูงสุดนะรวมถึงรวบรวมรายงานวิจัยโครงการนโยบายข้าวของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI เพิ่มเติมเนื่องจากในสำนวนมีเพียงหน้าปกรายงาน
อุ้ยตาย
มีเพียงหน้าปกรายงานการวิจัยเฉยๆนะ
โอ
จึง้ให้รวบรวมรายงานวิจัยทั้งฉบับมาเป็นพยานหลักฐานในสำนวนไต่สวนให้สมบูรณ์ด้วยนะฮะทางในวันชัยบอกเลยนะครับว่าอัยการสูงสุดได้มีหนังสือแจ้งข้อไม่สมบูรณ์ไปยังปปช.แล้วและมีคำสั่งตั้งคณะทำงานร่วมกันระหว่างอัยการและปปช.ใน
ค่ะ
14 วันโดยคณะทำงานร่วมประกอบด้วยผู้แทนอัยการ 10 คนและปปช. 10 คนทางอัยการนี่ก็จะมีวุฒิพงศ์เป็นหัวหน้าคณะนะเพื่อพิจารณาหลักฐานที่ไม่สมบูรณ์และรวบรวมพยานหลักฐานไต่สวนพยานเพิ่มเติมให้สำนวนมีความสมบูรณ์ต้องขอบคุณอัยการมากที่คืนความยุติธรรม
ค่ะ
ให้กับประเทศไทยคือผมไม่ได้บอกว่ายิ่งลักษณ์เขาไม่ได้โกงหรือโกงนะ
ค่ะ
แต่คุณทำอย่างนี้มันไม่ให้ความยุติธรรมหมายถึงปปชนะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ให้ความยุติธรรมกับความยุติธรรมในประเทศนี้นะอย่าไปมองว่าไม่ให้ความยุติธรรมเฉพาะท่านนายกยิ่งลักษณ์นะไม่ให้ความยุติธรรมกับประเทศนี้ด้วยครับ
เนี่ยแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรนะคะควรจะนำไปสู่การปฏิรูปด้วยนะคะทั้งกกต.รวมไปถึงปปช.เพราะว่าดูจากทางทนายความเนี่ยนะคะที่ชี้แจงเพิ่มเติมไปเนี่ยอย่างที่คุณหมอได้บอกไปแล้วเรื่องสต็อกข้าวสารจำนวน 2.9 ล้านตันเนี่ยก็เถียงกันว่ายังไม่ได้บันทึกและตรงส่วนต่างเรื่องของค่าความเสื่อมเนี่ยสูงถึง 172,000 ล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อความเป็นธรรมควรที่จะต้องมีการไต่สวนแล้วก็ให้มันครบถ้วนแล้วก็รอบด้านด้วยนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์เหวง โตจิราการค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้ดิฉันกุลธิดาชวนกลุ่มพร้อมทั้งแขกรับเชิญทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ